นะครับ วัดประยูรนะครับ นี่เป็นเป็นซุ้มประตูหน้าวัด สะพานพุทธเป็นสะพานที่ ที่มีชื่อเสียงนะครับที่ เยาวชนคนหนุ่มสาว ชอบมานั่งเล่นเวลากลางคืน เป็นสะพานสุดฮิตเลยนะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน มานั่งเล่นมากิน กาแฟมานั่งกินขนมนมเนยมานั่งกิน น้ำโค้ก นะครับ มาถ่ายรูป เพราะกลางคืนสะพานพุทธจะสวยนะครับ มาถ่ายรูปก็มาทำคอนเทนต์ต่างๆ ตรงสะพานพุทธนะครับเป็นสะพานที่โด่งดัง แต่ถ้าสะพานกรุงเทพ ไม่ใช่ไม่มีคนไปถ่ายรูปเลยกลางคืนไม่มีคนไปเดินนะครับ ด้านนี้ก็จะมีแค่สะพานพุทธแล้วก็ สะพานพระรามแปด ที่อยู่ใกล้ๆกับถนนข้าวสารนะครับคนก็นิยมไปไปถ่ายรูปไปอัดวิดีโอทำ